บอยบอกรักครั้งที่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตื้นตัน ตื้นตันใจครับ
เหรอแล้ววันนี้จะมาทำอะไรเอ่ย
บอกว่าเป็นภาษาเกาหลีสลาเฮโยครับ
โอ้ยพูดเป็นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวต้องรอดูนะเนี่ย ว้ารถติด อืม รถติดเลยว่ะบอยเขาจะอยู่ให้มึงไหมเนี่ย
ต้องรอเลย
นี่รอดูครับรอดูครับ เฮ้ยอยู่เว้ยเสื้อขาวเว้ย เฮ้ยอยู่เว้ยบอย อยู่เว้ย อยู่ด้วยบอย ไปกันเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาเขาหนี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 เข้าไปแล้วเสื้อส้ม
อาคารนี้จะเลี้ยว
เอาเรื่องบอย
แมว แมว ล้างน้ำสลาเฮโย
บอยบอก I love you เลย I love you
แมว I love you
รู้สึกไงวะ รู้สึกไงบอย
ฝึกดีอะ
รู้สึกดีเหรอเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรเขา
ดอกกุหลาบ
โอเคจัดไป